อาหารญี่ปุ่นเป็นที่นิยมแพร่หลายทั่วโลก ไม่ว่าชนชาติใดย่อมต้องเคยรับประทานอาหารญี่ปุ่น รวมถึงในประเทศไทยของเราเอง อาหารญี่ปุ่นก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก สังเกตได้จากการที่มีร้านอาหารญี่ปุ่นเกิดขึ้นทั่วไป และแน่นอนคนไทยที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นก็มีจำนวนมากเช่นกัน อาหารญี่ปุ่นหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิฮงเรียวริ หรือวาโซกุ หมายถึงอาหารพื้นเมืองประเทศญี่ปุ่นก่อนการสิ้นสุดการปิดประเทศหรือซาโกกุ เมื่อปีค.ศ. 1868 แต่ในความหมายที่กว้างขึ้นนั้นจะรวมถึงอาหารที่ใช้ส่วนผสมและวิธีการทำอาหารซึ่งรับมาจากต่างประเทศภายหลังการปิดประเทศด้วย อาหารญี่ปุ่นนั้นมีชื่อเสียงด้านการเน้นอาหารตามฤดูกาล คุณภาพของวัตถุดิบ และการจัดวาง อาหารญี่ปุ่นถูกพัฒนามานานหลายศตวรรษ อันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของสังคม การเมืองในประเทศ และอิทธิพลจากการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา โดยในปัจจุบันอาหารญี่ปุ่นจะประกอบด้วยอาหารจานหลัก ชูโชกุ ได้แก่ ข้าวหรืออาหารเส้น ซุป และกับข้าวหรือโอกาสุ ซึ่งทำจากปลา เนื้อสัตว์ ผักและเต้าหู้ ปรุงรสด้วยดาชิ หัวเชื้อน้ำซุป มิโซะ เต้าเจี้ยวญี่ปุ่น และโชยุ ซีอิ๊วญี่ปุ่น ทำให้อาหารส่วนมากมีไขมันต่ำแต่มีปริมาณเกลือสูง อาหารญี่ปุ่นมาตรฐานจะประกอบด้วยกับข้าวอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ข้าวญี่ปุ่น โกฮัง หนึ่งชาม ซุปหนึ่งถ้วย และผักดอง หรือซึเกโมโนะ คือเครื่องเคียง ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นเกาะ ทำให้ชาวญี่ปุ่นบริโภคอาหารทะเลในปริมาณมาก ในอดีตชาวญี่ปุ่นไม่นิยมบริโภคเนื้อสัตว์ใหญ่ จนเมื่อมีการเปิดประเทศชาวญี่ปุ่นจึงรับวัฒนธรรมการรับประทานเนื้อสัตว์เข้ามา และเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน
อาหารเส้นก็เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ชาวญี่ปุ่นนิยมบริโภคกันเป็นจำนวนมาก เช่น โซบะ จะมีเส้นเล็กสีน้ำตาลทำจากแป้งบัควีต และอุด้งจะมีเส้นหนาสีขาวทำจากแป้งสาลี อาหารเส้นสามารถรับประทานแบบร้อนและเย็น คู่กับน้ำซุปที่ทำจากดาชิผสมโชยุ อาหารเส้นอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา คือราเมง ซึ่งเป็นบะหมี่ในน้ำซุปแบบจีนที่ทำจากเนื้อสัตว์และปรับปรุงโดยชาวญี่ปุ่นจนมีเอกลักษณ์ของตนเอง นอกจากอาหารญี่ปุ่นแท้ๆแล้ว ชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันยังนิยมบริโภคอาหารแบบตะวันตกกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งอาหารแบบตะวันตกหลายชนิดถูกคิดค้นขึ้นในระหว่างช่วงสิ้นสุดการปิดประเทศ หรือซาโคกุ และช่วงต้นของการปฏิรูปสมัยเมจิ เมื่อค.ศ. 1868 โดยเรียกอาหารนั้นว่าโยโชกุ ซึ่งย่อมาจากคำว่าอาหารตะวันตก ไซโยโชกุ และเรียกภัตตาคารที่ขายอาหารตะวันตกว่าโยโชกุยะ หรือภัตตาคารอาหารตะวันตก ชาวญี่ปุ่นบริโภคโยโชกุอย่างมากในชีวิตประจำวัน ทั้งที่ขายในภัตตาคารและทำรับประทานกันเองในครอบครัว โยโชกุหลายชนิดนิยมรับประทานกับข้าวและซุปมิโซะ และรับประทานด้วยตะเกียบ อย่างไรก็ตาม ชาวญี่ปุ่นยังคงแยกอาหารประเภทนี้ว่าเป็นอาหารแบบตะวันตกหรือโยโชกุ และเรียกอาหารแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมว่าวัชโชกุ โยชากุที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน เช่น แกงกะหรี่ญี่ปุ่น ทงคัตสึ แฮมเบอร์เกอร์ โคโรเกะ โอมูไรสึ หรือข้าวผัดห่อไข่ เป็นต้น
มารยาทการรับประทานอาหารญี่ปุ่น 1. พูดอิตาดากิมัสก่อนกิน คนญี่ปุ่นมักจะกล่าวคำนี้ก่อนรับประทานอาหาร ซึ่งอิตาดากิมัสแปลว่า จะทานแล้วนะ 2. ใช้ผ้าเย็นเช็ดมือ คนญี่ปุ่นจะใช้ผ้าเย็นเช็ดมือเท่านั้น 3. วางตะเกียบไว้บนที่วาง ควรวางตะเกียบไว้บนที่วางเสมอ ยกเว้นกรณีที่ทานอาหารจานเดียว สามารถพักตะเกียบไว้บนชามได้ 4. ข้าว โดยปกติแล้วคนญี่ปุ่นจะถือชามข้าวไว้ข้างหนึ่ง เวลาทานก็จะยกชามข้าวขึ้นมาใกล้ปาก แล้วคีบข้าวและอาหารทาน สามารถคีบข้าวก่อนอาหารหรืออาหารก่อนข้าวก็ได้ แต่ห้ามเทโชยุลงบนข้าวเด็ดขาด 5. ซูชิ สามารถใช้มือหรือตะเกียบในการทานซูชิก็ได้ จากนั้นเทโชยุลงบนจานเล็กๆแต่พอดี การทานซอสที่เหลือถือเป็นเรื่องที่เสียมารยาท และต้องไม่เติมวาซาบิลงในซอสโดยตรง เวลาทานต้องคีบวาซาบิลงบนซูชิ แล้วค่อยนำไปจิ้มโชยุ รวมทั้งต้องกินทั้งคำในทีเดียว 6. ซาชิมิ เทซอสลงบนจานเล็กๆให้พอดี คีบวาซาบิลงบนซาชิมิ นำซาชิมิไปจิ้มโชยุ โดยให้เนื้อปลาโดนซอส กินคู่กับขิงดอง 7. ซุปมิโซะ ซุปมิโซะต้องทานโดยซดจากถ้วยโดยตรงเท่านั้น เวลาทานทำเสียงซุดได้เล็กน้อย เพื่อเป็นการบอกว่าซุปนั้นอร่อยกลมกล่อม อูด้ง ใช้ตะเกียบในการคีบอูด้งรับประทาน สูดเส้นอูด้งเข้าปาก ให้มีเสียงเล็กน้อย สามารถใช้ช้อนทานน้ำซุป หรือยกซดจากชามได้โดยตรง 9. ข้าวแกงกะหรี่ ในกรณีการทานข้าวแกงกะหรี่ส่วนใหญ่จะทานจากช้อนที่มาพร้อมกับข้าว 10. อาหารเป็นชิ้น เช่น เทมปุระ เต้าหู้ ควรใช้ตะเกียบแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนทาน ไม่ควรทานชิ้นใหญ่ หรือกัดแบ่งกิน